สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบผมนะครับเป๊ปแก๊งเพี้ยนนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็น Pirst Gaming นั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูอะไรนะฮะวันนี้เป็นวันที่สิบห้ากันยายนนะฮะผมเปิดเฟซมาทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเลย นี่ตั้งแต่เปิดเฟซมาอ่าอันนี้แล้วก็เป็นแบบที่คุ้นเคยกันใช่ไหม อ่าอันนี้ก็ธรรมดานี่ฮะสิ่งที่ผมจะบอกนะฮะวันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากที่ผมไปกินชาบูกลับมานะ อะไรก็ไม่รู้นะเต็มหน้าเฟซไปหมดเลยนะฮะก็คือแชร์อวตารนะฮะแชร์อวตารเนี่ยฮะหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะดูนะ นี่ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ โอ้โห เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะดู <laughs> นี่คือหน้าฟีดทั่วไปของผมนะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน อะไรวะ โอ้ยยังชอบเลยวะเฮ้ยดูดิ ทุกคน วันนี้วันที่สิบห้ากันยายนนะทุกคน เยอะมากบอกเลย โอเคครับหลังจากที่เราพบเอ่ออวตารที่หน้าฟีดของเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะเราลองไปดูนะครับวิธีทำกันยังไงนะฮะคือผมจะไม่ไม่เข้าแอปไปให้ดูนะผมขี้เกียจทำไงเออแต่ว่าผมจะ ผมไป search มาอันนี้ผม search เอ่อนี่เลยสร้างอวตารนะทุกคนมันก็จะมีนี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เทคฮับ เนี่ย ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะฮะกดเข้าไปเลยนะฮะสองชั่วโมงที่ผ่านมาเองนะทุกคนเนี่ยวิธีการสร้างอวตารผ่าน Facebook นะครับใช้เป็นสติกเกอร์ไว้ส่งเล่นกับเพื่อนได้นะฮะวิธีทำก็คือนะครับผมเข้าไปที่แอป Facebook นะครับผมจะเป็น Android หรือ iOS ก็ได้นะครับผมพอเข้าไปปุ๊บ แล้วก็จะมีขีดสามขีดนะครับตรงที่แบบว่าที่มันจะมีการแจ้งเตือนมีเอ่อหน้าหลักมีการแจ้งเตือนอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นขีดสามขีดอ่ะให้ทุกคนเข้าไปที่ขีดสามขีดนะครับแล้วก็กดไปที่ See More นะฮะหรือถ้าเป็นภาษาไทยนะครับก็จะเป็นคำว่า เอ่อ ดูเพิ่มเติมนะฮะผม โอเคกดเข้าไปปุ๊บ คุณก็จะเจอไอ้คำที่ว่าอวตารนะฮะอวตารนะฮะ ที่มันจะเป็นรูปหน้ายิ้มยิ้มสีม่วงเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าพอคุณเจอปุ๊บคุณคลิกเข้าไปฮะมันก็จะเป็นแอปของมันนะครับคุณสามารถนี่เลยทำการเอ่อเลือกเสื้อผ้าหน้าผมนู่นนี่นั่นต่างๆได้นะครับผม จากนั้นก็เราก็กดดันนะครับในในเอ่อในแอปครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับแต่งไปเรื่อยๆครับเราก็สามารถเอาไปเอ่อเม้นหรือว่าเอาไปโชว์ทำเป็นโปรไฟล์ทำเป็นอะไรต่างๆอย่างที่ผมให้ดูข้างต้นได้แล้วนะครับผม โอเคครับถ้าใครอยากจะเล่นหรือว่าอยากจะดูเพิ่มเติมเงี้ยแต่ผมจะเอาลิงก์เพิ่มเติมตัวเนี้ยลงไว้ในข้างล่างนะแล้วก็จะเอาเอ่อ วิธีการทำ ที่แบบว่าเป็นในแนวทางของวิดีโอนะครับลงไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับสามารถไปกดดูได้นะครับผมใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ